สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะพาไป เที่ยวแถวแถวพัทยานะครับ ผมจะพาไปที่รีสอร์ทของผมเองนะครับที่เปิดทำการอยู่ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเส้นทางกันนะครับว่า ไปยากไปง่ายยังไงนะครับผมนะฮะแล้วก็ คลิปนี้ จะได้เห็นด้วยนะครับว่า มีสถานที่ท่องเที่ยวตรงไหนบ้างนะครับที่ ใกล้ๆกับรีสอร์ทนะครับถ้าไปพักที่นี่แล้วจะได้ ไปเที่ยวที่ไหนบ้างนะครับผมอ่าฮะเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับเราจะเริ่มต้นจากกรุงเทพไปแล้วกันนะครับผมอ่าฮะวันนี้รถติดหน่อยนะครับ วันนี้ในกรุงเทพจะรถเยอะนิดนึงนะครับเนื่องจากเป็นวันพืชมงคลนะครับ แล้วก็ เหมือนกับวันหยุดยาวด้วยนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์เลยนะครับ เราจะใช้ ทางหลวงหมายเลขเจ็ดนะครับผมทางหลวงพิเศษนะครับหมายเลขเจ็ดนะครับวิ่งตรงสู่พัทยาเลยนะครับวิ่งกันแบบยาวๆเลยนะครับตอนนี้เรากำลังจะเข้าด่าน ลาดกระบังนะครับผม นี่แล้วเราก็จะมารับบัตร แล้วก็ไปจ่ายเงินปลายทางนะครับ นี่นะครับนะฮะหลังจากที่เรา เอ่อ เข้าด่านตรงลาดกระบังมานะครับก็จะขับมาอีกประมาณ ยี่สิบกว่าโลนะครับน่าจะประมาณยี่สิบสองโลนะครับเราก็จะพบกับนี่เลยนะครับศูนย์บริการทางหลวงบางปะกงนะครับสำหรับท่านที่ จะทำธุระส่วนตัวนะครับเข้าห้องน้ำนะครับหรือทานข้าวนะครับนี่นี่นี่ทานข้าวแล้วก็ มีของขายเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมสำหรับซื้อเสบียงก็ได้ นะครับผมนะฮะ นี่เราแวะเข้าไปกันเลยนะครับส่วนผมขออนุญาตแวะ ซื้อกาแฟก่อนแล้วกันนะครับ นี่ติดติดนี่ วันนี้รถเยอะเลยนะครับตรงนี้ นี่นะครับได้แล้วนะครับ กาแฟนะครับ เดี๋ยวเดินทางกันต่อเลยนะครับ นี่นะครับ นะฮะ เราจะมาเลี้ยวกันตรงนี้เลยนะครับตรง ถ้าตรงไปจะเขียนว่าไปพัทยานะครับมาบตามาบตาพุธนะครับผมแต่เราไม่ตรงไปนะครับถ้าตรงไปพัทยามันจะอ้อมนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับนี่เลี้ยวซ้าย เราจะเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ บางละมุงระยองนะครับผม เลี้ยวซ้ายปั๊บ เราจะชิดซ้ายนะครับชิดซ้าย ชิดซ้ายแล้วก็ จ่ายค่าผ่านทางนะครับ เดินทางง่ายนะครับถ้าตรงถ้าตรงไปก็ จะเป็นพัทยานะครับถ้าเราไม่ได้เลี้ยวซ้ายออกมานะครับจะไปพัทยาทางนู้นก็จะเข้าได้เหมือนกันนะครับไปทางพัทยานะครับก็จะเข้าได้เหมือนกันแต่มันจะอ้อมนะครับมันจะอ้อม จะพามาทางนี้มันจะง่ายนะครับและมันก็จะใกล้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจ่ายด่านแป๊บหนึ่งนะครับ พอจ่ายด่านเสร็จแล้วนะครับออกจากด่านมาสัก ประมาณสัก สามร้อยเมตรนะครับ เราก็จะชิดซ้ายไว้นะครับชิดซ้ายไว้ นี่นะชิดซ้ายไปทางระยองนะครับเลี้ยวซ้ายไปทางระยองนี่ เออถ้าตรงไปจะเป็นบางละมุงนะครับเราเลี้ยวซ้ายเลยนะครับ จึ๊บนี่จะมีป้ายระยองนะครับ เลี้ยวซ้ายไปเลยนี่ นี่นะครับเลี้ยวซ้ายแล้วก็ชิดขวาเข้าทางหลักนะครับผม แล้วเราก็จะวิ่งตรงไปอีกประมาณสักห้ากิโลเมตรนะครับ นี่นะครับเราวิ่งมาประมาณสักห้ากิโลเมตรนะครับกว่าให้ มองไว้ที่ขวามือนะครับ จะมีป้ายปตทนะครับนี่นะฮะปตทจิฟฟี่อยู่ขวามือนะครับ ก่อนจะถึงปั๊มปตทนะครับก็จะยูเทิร์นรถกลับนะครับนี่ นะครับ นู่นเห็นป้ายปตทไกลๆนะครับรถบังไปแล้ว ยูเทิร์นรถกลับนะครับ นู่นนะครับเห็นป้ายปตทนะครับไกลๆนู่นนะครับ เรายูเทิร์นรถกลับ กันนะครับ นี่นะครับเรายูเทิร์นรถกลับมาแล้วนะครับ แล้วก็ ชิดซ้ายไว้นะครับชิดซ้ายไว้นะครับ ขับมาประมาณ สักหนึ่งกิโลนะครับประมาณสักหนึ่งกิโลชิดซ้ายไว้นะครับ ชิดซ้ายไว้แล้วเราก็จะเลี้ยวเข้าสู่ ห้วยใหญ่นะครับ เราเลี้ยวซ้ายเข้าสู่นะครับนี่เลยนะครับ ตรงนี้สนาม ไทยโปโลนะครับสนามกอล์ฟฟินิโกนะครับนี่ เข้าสู่ห้วยใหญ่นะครับ แล้วเราก็ขับตรงไปเลยนะครับ อ่าอันนี้จะเป็นสนามแข่งรถนะครับนี่ สนามแข่งรถอ๋อบังแล้วนะครับ นี่นะครับจะเป็นสนามแข่งรถนะครับ สนามแข่งรถบิ๊กไบค์นะครับ โกคาส ตรงนี้จะเป็นวงเวียนนะครับ วงเวียนให้ขับตรงไป ป้ายห้วยใหญ่นะครับก็คือเข้าวงเวียนแล้วก็ตรงไปเลยนะครับ นี่นะครับจะเข้าเส้นนี้เลย แล้วก็ตรงไปอย่างเดียวเลยนะครับใกล้จะถึงแล้วนะครับไม่ไกล บรรยากาศดีนะครับ ถนนสวยมากนะครับเส้นนี้ ตรงไปอีกไม่ไกลนะครับ อีกประมาณ แปดกิโลนะครับ ก็จะถึงรีสอร์ทแล้วนะครับ แล้วก็ เส้นนี้นะครับ เส้นนี้ก็สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ผมจากรีสอร์ทไปนะครับ จากรีสอร์ทไปนะครับ ถ้าเกิดว่าพักที่หนึ่งหกแปดรีสอร์ทนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวใกล้เคียงก็จะมี หลายๆที่ด้วยกันนะครับ ผมอย่างเช่น เขาชีจันทร์นะครับ เขาชีจันทร์นะครับ ที่พระพุทธรูปเลเซอร์ที่อยู่บนหน้าผานะครับ แล้วก็ หาดจอมเทียนนะครับ ก็จะห่างไปอีกประมาณ หกเจ็ด โลด้วยกันนะครับหกประมาณเจ็ดกิโลนะครับ ไปถึงชายหาดนะครับ นี่นะครับ สนามคันที่ขับมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ นี่ครับ นี่นะครับป้ายเขาชีจันทร์นะครับ ตรงไปนะครับ เราใกล้จะถึงแล้วนะครับ วิ่งง่ายนะครับ ทางสะดวกสบายนะครับ นี่ป้ายหาดจอมเทียนนะครับ เมื่อสักครู่ เส้นทางสะดวกสบายนะครับ เข้าได้ทั้งสองทางนะครับ หรือใครจะไปเที่ยวทะเลก่อน พัทยาเหนือพัทยากลาง พัทยาใต้ หาดจอมเทียนนะครับ แล้วค่อยกลับเข้ามาพักก็ได้นะครับ หรือใครอยากจะเข้า รีสอร์ทก่อน แล้วก็ค่อยไปเที่ยวก็ได้อีกนะครับ เข้าได้ทั้งสองทางนะครับ นี่นะครับ พอวิ่งมาถึง สามแยกนะครับ ตรงนี้จะเป็นทางแยกนะครับ นี่จะมีป้ายนะครับ เขาชีจันทร์ตลาดจีนนะครับ วัดยานสังวรารามนะครับ เราก็ เลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวา นี่ เราจะมาเลี้ยวขวาตรงนี้ นะครับ เลี้ยวขวาไปก็จะไปวัดห้วยใหญ่นะครับ ไปวัดห้วยใหญ่ เลี้ยวขวา แล้วก็จะไปหาดจอมเทียนเขาชีจันทร์นะครับ ไปทางเลี้ยวขวานี่ไปหมดเลยนะครับ นี่ ปึ๊บ เลี้ยวขวามาหน่อยหนึ่งนะครับนี่ขวามือจะมีปั๊ม พี ที นะครับ นี่นะครับ เลี้ยวขวามานิดนึงนะครับแล้วก็ดูซ้ายมือไว้นะครับนี่ ก็จะมีป้ายนะครับป้ายเล็กๆเพิ่งมาติดนะครับเพิ่งมาติดยังไม่เสร็จนะครับป้ายอาจจะเอียงๆหน่อยนะครับนี่นะฮะ ป้ายเล็กๆนะครับ เพิ่งมาติดนะครับ ค้างคืนห้าร้อยชั่วคราวสองร้อยห้าสิบนะครับหนึ่งหกแปดรีสอร์ทนะครับผม ติดต่อสอบถามนะครับ ป้ายไฟยังไม่เสร็จนะครับ เพิ่งมาติดวันนี้เลยยังไม่ได้ทำความเรียบร้อยนะครับยังเอียงๆอยู่นะครับเนี่ยเราก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไปนะครับ ขับตรงเข้ามาเลยนะครับ นี่เราก็จะเห็นรีสอร์ทนะครับนี่อยู่ซ้ายมือเรานะครับ นี่เลยนะครับ หนึ่งหกแปดรีสอร์ทนะครับนี่ นะครับ หนึ่งหกแปดรีสอร์ทนะครับ แล้วเราก็ เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยนะครับ ถึงแล้วนี่ นะครับปืด นี่ วันนี้มีลูกค้าจองเข้ามาสามห้องแล้วนะครับ โอเคขอบคุณมากนะครับฝากมาใช้บริการกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ ท่านที่เป็น พี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับ ทุกท่านนะครับมาใช้บริการตรงนี้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกท่านนะครับผมจากราคาปกตินะครับราคาเริ่มต้นห้าร้อยบาทนะครับผมนี่จะเห็น ผู้จัดการนะครับผู้จัดการเนะนะครับ นั่งอยู่นะครับ <laughs> โอเคครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีทุกท่านนะครับขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับผม